โอเค สวัสดีครับ พบกับพี่บีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราเป็นแบบเอ่อ full version นะ ก็เป็นส่วนของเอ่อจริงๆแล้วพี่กะจะทำไลฟ์สดนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเรียลไทม์ขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นการทำข้อมูลไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็นคลิปให้น้องๆดูนะ แต่ว่าในส่วนของ Trading Bitcoin ช่องเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการวิธีการลงทุนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าในส่วนของเอ่อเรื่องราววันนี้นะครับ เราจะมา ซิกแนลกันนะครับ หาเหรียญเทรดสดกันเลยนะครับ ว่าวิธีในส่วนของคอร์ส Surfing พี่เนี่ย มันเป็นวิธีเข้าเหรียญแบบไหนนะครับ แล้วก็ วิธีการแนะนำการ จะเข้าซื้อเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ อ่ะ เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า เหรียญต่างๆ ตอนนี้ในตลาดเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน โอเค เริ่มเลยนะครับ ก็ในส่วนของ บี ที ซี เนี่ยเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มยิ้มนะครับ มีหลายคนก็เริ่มกลับมายิ้มได้แล้วนะ ว่า บี ที ซี บวกนะครับ ทั้งกระดานก็บวกนะ เหรียญเอาคอยเล็กๆก็บวกนะครับ ก็พวก โทเค็นต่างๆ ก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ คราวนี้ ช่วงระหว่างที่ บี ที ซี บวกเนี่ย เราจะทำไงให้เราอยู่ในฝั่งที่ทำกำไรเนาะ เพราะว่าในส่วนนี้เราซื้อเป็น spot ใช่ไหมครับ เหรียญที่เป็นลักษณะคือเทรด spot เนี่ย เอ่อ มันก็จะมีความ protect มากกว่าเหรียญที่เป็นลักษณะ เอ่อ ที่เราเข้าซื้อแบบ future นะ หรือต่างๆ วิธีการต่างๆ อันนั้นก็คือเราจะต้องเจอ liquidate อะไรต่างๆนะ ที่ ที่มา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราเป็นอนุพันธ์ล่วงหน้านะ ซื้อ ซื้อขายล่วงหน้าเป็น future เนาะเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยก็จะปลอดภัยในส่วนหนึ่งแล้วเหรียญไหนที่จะทำกำไรได้ในอนาคตนะครับ ตอนนี้น้องๆนะก็จะเห็นพี่เนาะ เห็นพี่ตัวพี่เองนะครับ แล้วก็จะเห็นกล้องหน้าจอพี่นะครับ ตอนนี้จอพี่มีอยู่ประมาณห้าจอนะครับ เอ่อ สี่จอที่น้องเห็นเนาะ จะไม่มีจอขวา เพราะว่าจอขวาเนี่ยเป็นอัลกอริทึมที่พี่คำนวณนะครับ ก็ตรงนี้พี่ไม่ได้ไม่ได้โชว์นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับตัว บี ที ซี เนี่ยอย่างที่พี่ทำไว้นะครับว่า บี ที ซี เขากลับตัวนะ กลับตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็ตามเส้นนะ เดี๋ยวน้องจะเห็นว่า เอ่อ position นี้นะครับ ที่เป็นเส้นสีเขียวตรงนี้นะ เขาจะวิ่งตามเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าแรงเขามากกว่านั้นจริงๆเนี่ยแรงเขาสะสมตรงป้ายธงที่พี่ปักไว้นะ สามจุดนี้นะครับ แรงสะสมมาเยอะมากนะ มีการเข้าซื้อจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยเริ่มคืนเข้ามาในระบบและไม่เก็บเข้าใน wallet แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะ เริ่มทยอยนะครับทยอยเอ่อกลับมาในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะเสียงเพลงจะดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอเช็คนิดนึงนะ น่าจะเบาแล้วนะครับโอเค เป็นแค่แผ่วๆก็พอเนาะจะได้แบบว่าเอ่อ ฟังกันง่ายๆนะครับโอเค คราวนี้ในส่วนของ บี ที ซี เนี่ยพอมันเป็นขาขึ้นเนี่ย เราจะทำยังไงเนาะในช่วงนี้มันเป็นเพิ่งเริ่มต้นนะครับเป็นช่วง swing way ของเขา sideway ของเขานะเพราะฉะนั้นคือทางที่เขาจะไปอ่ะเรารู้ทิศทางอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะเป็นทิศทางขาขึ้นนะพอเขาลงมาใช้ระยะเวลา feed time ตรงนี้นะพอสมควรนะครับก็ตั้งแต่ร่วงลงมานะพี่เอาตั้งแต่แท่งแดงแท่งแรกที่เกิดขึ้นเลยนะครับจนมาถึงแท่งแดงสุดท้ายตรงนี้ที่เกิดปัจจุบันนะ เอ่ออยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ วันนะครับเกือบสามเดือนนะเกือบสามเดือนนะสำหรับน้องๆในกลุ่มพี่เนี่ยเขาก็จะเข้าซื้อกันไว้ณจุดนี้ด้วยนะครับในในแท่งธงเนาะ น้องจะเห็นว่ารายใหญ่นะครับความเป็นจริงนะรายใหญ่เขาไม่ได้ช้อนซื้อที่ต่ำที่สุดนะตรงต่ำที่สุดเนี่ยเอ่อพี่บอกเลยว่าไม่มีใครรู้ที่แน่ชัดหรือชัดเจนนะครับว่าต่ำที่สุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นคือธงเนี่ยน้องจะเห็นว่าเขาซื้อตรงช่วงสีเขียวตรงสองแท่งนี้เนาะแล้วก็ซื้อตรงช่วงช่วงสีเขียวของแท่งนี้นะครับแล้วก็เอ่อ position ต่อไปก็คือแท่งสีเขียวตรงช่วงนี้นะครับเขาไม่ได้ซื้อต่ำที่สุดตรงตรงช่วงนี้หรือแท่งแดงตรงช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นคือมันจะมีรายขนาดกลางขนาดเล็กที่ซื้อในช่วงนี้ก็มีนะครับแต่รายใหญ่ๆที่เขาเข้าซื้อเนี่ยที่พี่ปักธงไว้เนี่ยเขาเข้าซื้อนะ position นี้เลยนะครับสามจุดนี้เลยนะอันนี้ก็ทำให้ บี ที ซี กลับตัวนะครับซึ่งแรงตรงนี้มากกว่าแรงตรงที่ผ่านมาอีกนะครับซึ่ง บี ที ซี ช่วงที่ผ่านมานะมีการเข้าซื้ออย่างแรงๆนะครับตรงช่วงนี้นะมีแค่ ถ้าประเมินนะให้ให้พี่ประเมินก็คือแค่ธงธงเดียวเท่านั้นนะครับ บี ที ซี เนี่ยภาพรวมแล้วอีก สองถึงสาม ปีถึงถึงห้าปีเนี้ย อันเนี้ยเขาเพิ่งเริ่มตั้งไข่นะ ถ้ากราฟทั้งหมดเนี่ยนะครับ overall เลยนะครับทุกทุกเส้นทุกกราฟทุกแท่งเทียนที่เห็นเนี่ยเอ่อความเป็นจริงแล้ว บี ที ซี เขาเพิ่งตั้งต้นเท่านั้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะถ้าเป็นคนก็ยังไม่ปฏิสนธิเลยนะครับยังเป็นแบบเชื้ออยู่เลยนะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้นะครับมันเป็นยุคทองของเอ่อช่วงที่เราเข้ามาเนาะเราก็เก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วกันนะครับพี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะดูลองดูนะครับว่าพิจารณาดูนะครับส่วนเรื่องภาษีภาษีก็เอ่อเราก็ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคือปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้ให้เข้ากับกฎหมายของประเทศเราแล้วกันเนาะเอ่อทำให้ถูกต้องนะครับโอเควันนี้นะครับเรามาเรื่องของเอ่อเหรียญเหรียญนี้ที่พี่สแกนไว้แล้วนะจริงๆเนี่ยคลิปนี้นะครับทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับซึ่งมันมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับพี่ก็เลยต้องมาซ่อมแก้ไขนะครับให้น้องๆได้แบบว่าเอ่อ ได้ดูนะครับว่าวิธีการเข้าซื้อของพี่ทำยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์แล้วก็คำนวณของพี่เองนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นการชี้นำนะ เป็นการแค่บอกว่าเออวิธีการการเข้าซื้อของพี่เป็นลักษณะไหนยังไงเท่านั้นนะครับ ใครจะไปเข้าซื้อหรือจะได้จะอะไรยังไงพี่ไม่ได้มีผลประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือเอ่อน้องลองดูแล้วกันนะครับ วิเคราะห์ดูว่ามันแม่นยำแค่ไหน ส่วนเรื่องกราฟของ บี ที ซี เนี่ยน้องสามารถดูคลิปพี่ย้อนหลังได้ในของ Trading Bitcoin นะ ช่องพี่นะครับจะมีเป็นช่องหลักก็คือ Money Fast นะครับ แล้วก็ช่องที่เป็นช่อง Channel นะครับจะมี Trading Bitcoin นะครับ แล้วก็มีในส่วน Crypto Coffee นะครับ เป็นร้านกาแฟพูดคุยง่ายๆกับเหรียญต่างๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นที่น่าสนใจนะครับ อันนั้นก็จะพูดคุยง่ายๆเน้นคุยง่ายๆพี่จะไม่มี ศัพท์ทางเทคนิคอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายให้น้องแบบว่าสับสนเนอะ สำหรับรายที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือรายที่เทรดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่รู้ทิศทางที่แท้จริงเนาะก็ลองดูแล้วกันว่า เหมาะสมหรือไม่นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเลยนะครับ เหรียญนี้ที่พี่สแกนไว้นะครับ ชื่อเหรียญ ไอ ดี อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นเหรียญเอ่ออยู่ในกระดาน Binance เนาะเอ่อ ไอ ดี อี เอ็กซ์ เนี่ยพี่ไม่ขอเท้าความว่ามันคือเหรียญอะไร แต่ว่ามันเป็นเหรียญต้นน้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็เอ่อมันถูกสร้างมาไม่นานนะครับ ไม่นานนะเนี่ยนะครับ เอ่อชีวิตของวงจรชีวิตเขายังยังเพิ่งแค่เพิ่งแค่ประมาณ สี่ถึงห้า หก เดือนประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ คราวนี้อ่าเดี๋ยวพี่จะขอปุ๊บ ปรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ โอเค กลับเป็นกราฟ day แล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆเนาะ คราวนี้ถ้าจุดที่พี่สแกนไว้เนาะ แล้วก็จุดที่น่าเข้าซื้อนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเส้นสีม่วงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เส้นสี เหลืองที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นจุดที่น่าสนใจที่ควรจะเข้าซื้อนะครับ ถ้าเราเห็นเส้นนี้แล้วแล้วเราสามารถตัดสินใจได้เลยไหมนะครับ เราก็ต้องดูในส่วนของกราฟ ในส่วนของย่อยลงไป time frame ที่ย่อยลงไปอีกหน่อยนะครับ อาจจะดูที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงหรือสอง สอง ชั่วโมงก็ได้นะครับ ไม่ต้องต่ำกว่านั้นนะ เพราะต่ำกว่านั้นไม่มีประโยชน์ละ ค่าสวิงมันต่ำนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อได้ต่ำกว่าเส้นสีม่วงก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องจะเข้าต่ำกว่าเส้นสี สีเหลืองนี่ได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ผลกำไรตรงนี้ก็น่าจะให้ผลกำไรผลตอบแทนที่โอเคนะ ถ้าซื้อที่เส้นสีเหลืองตอนนี้ ตอนนี้มันสวิงอยู่เส้นสีเหลืองเนาะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะ ใกล้เส้นสีเหลืองมากกว่าเส้นสีม่วงนะครับ เส้นสีเขียวเนี่ยเป็นจุดที่พี่พอยไว้นะครับว่ามันจะไปถึงจุดนั้นนะครับ แต่ว่าเราจะคิดเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำที่สุดเท่าที่พี่คำนวณแล้วกันว่า จริงๆเนี่ยในส่วนของที่พี่แนะนำหรือเอ่อสอนเทรดเนี่ยพี่จะตั้งต้นไว้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปต่อการเข้าซื้อหนึ่งเหรียญนะครับกำไรเนาะ แต่ว่าคราวนี้ก็คือในแต่ละเหรียญเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์คำนวณไว้นะครับว่ามันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะครับแล้วสามารถซื้อขายได้ณจุดไหนนะครับเหรียญนี้นะครับเอ่อต้องใช้เวลาถือประมาณ สามถึงห้า วันนะครับอ่ะพี่ให้ week หนึ่งเลยละกันนะโดยประมาณนะ week หนึ่งนะครับกำไรที่คุณจะได้โดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโทษทีนะครับมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับพอดีพี่ใช้โทรศัพท์หลายเครื่องนะ ในการติดต่อนะครับโอเคถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ถึงเนี่ยจริงๆถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเราก็โอเค happy แล้วถูกไหม หนึ่งหมื่น ลงทุน หนึ่งหมื่น ได้ หนึ่งพัน นะครับภายในระยะเวลาอ่ะสักเจ็ดวันก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอ่อได้กำไรถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงทุน หนึ่งหมื่น เราได้ สองพัน บาทนะครับก็ลองไปคำนวณดูว่าคุ้มค่าหรือไม่นะครับที่จะเข้าซื้อเนาะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเฉยๆว่าถ้าเกิดเราสนใจเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ถ้าถือยาวๆเอ่อพี่บีครับมันสามารถทำกำไรได้มากกว่านั้นไหมก็ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องจะเห็นว่าเอ่อไซเคิลของเขานะชีวิตของเขาเลยนะครับวงจรชีวิตของเขานะครับ เอ่อตรงนี้เนาะกระชากเหรียญเนี่ยขึ้นมาประมาณ เอ่อร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ทุกแท่งที่น้องเห็นคือแท่งสี่ สี่ชั่วโมงถูกไหมครับสองเอ่อแปดชั่วโมงเนี้ยเขากระชากขึ้นมานะครับกระชากขึ้นมาประมาณ จากปลายแท่งนี้เลยนะ ถึงไม่เราไม่เอาไส้เทียนนะครับเราเอาแค่ตัวเทียนพอนะครับเอ่อถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคืออายุของเขาเนี่ยสั้นหมายถึงว่า ช่วงกระชากสั้นนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลากระชากแค่แบบว่าช่วง สั้นๆเลยนะน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ ถ้าพี่คำนวณในส่วนของ Market Cap เขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะในการเข้าซื้อนะครับตอนนี้นะ Market Cap เขานะครับเราก็อาจจะไปดูย้อนหลังหรือดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับในส่วนของข้อมูลแต่ว่าในส่วนนี้พี่คำนวณไว้แล้วนะครับว่า Market Cap เขายังเหลือเหลือเฟือนะครับจริงๆพี่สแกนไว้อีกประมาณเอ่อสามเหรียญนะครับซึ่งเดี๋ยวน้องๆในกลุ่มพี่นะครับหลังจากนี้ก็จะมีการเข้าซื้อกันนะแล้วก็มีเหรียญที่เป็นเหรียญเหรียญเอ่อ top ของโลกนะครับก็มีการเข้าซื้อกันแล้วเหมือนกันนะซื้อไปแล้วนะครับน่าจะประมาณสามวันที่แล้วนะสามวันที่แล้วนะครับแล้วเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับในการเข้าซื้อแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือขั้นต่ำด้วยแล้วก็เป็นกำไรล่าสุดจริงๆด้วยนะครับก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราได้แจ้งน้องๆในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เหรียญที่เราเข้าซื้อไว้นะครับในในส่วนของน้องที่อยู่ในคอร์ส Surfing เนี่ยเราเข้าซื้อไว้ประมาณ สี่ถึงหกเหรียญประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาเข้ามาในช่วงเวลาไหนเนาะเข้ามา take course ในช่วงเวลาไหนนะครับคราวนี้ เอ่อเหรียญที่เข้าซื้อไว้ในในกลุ่มของ Surfing พี่เนี่ยเอ่อจะซื้อในส่วนของช่วงที่ บี ที ซี ตกลงมานะครับ แล้วก็ซื้อในช่วงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้เหรียญที่ซื้อไว้ตอนนั้นอาจจะติดลบนะครับ แต่ในส่วนที่ติดลบเนี่ยแรงกระชากเขาก็จะเหมือนลักษณะคล้ายๆเหรียญนี้เลยนะครับ ก็คือว่าจะมีแรงกระชากที่รุนแรงนะครับ ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติเราซื้อไว้เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วตกลงมาตรงนี้ ถึงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะห่าง ตกประมาณเอ่อ สามสี่สิบถึงห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่แรงกระชากที่หลังจาก บี ที ซี กลับตัวนะครับ เนี่ยตอนนี้คือเข้าเข้าจุดแล้วนะครับ เข้าจุดแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะ sideway ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็แรงกระชากเขาก็จะกระชากขึ้นไป เหรียญเอาคอยที่เราซื้อไว้นะครับ มันก็จะกลับมาที่จุดเดิม แล้วก็กระชากขึ้นไป พี่ก็คำนวณไว้แล้วในส่วนของ สี่ เหรียญ ห้าถึงหก เหรียญนั้นนะครับ ที่พาน้องๆในกลุ่มของ Surfing ซื้อไว้เนี่ย เขาจะทำกำไรตรงช่วงนี้นะครับ ได้ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำเนาะ ถ้าสูงกว่านั้นถือในระยะ feed time ที่ยาวกว่านั้นอาจจะได้ประมาณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง เท่าตัวของเงินที่ลงทุนไปนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็อยู่ที่การ management จัดการของพอร์ตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคือเราก็ดูทิศทางนะครับว่าเราเหมาะสมแก่การเทรดยังไงนะครับ พี่แนะนำเสมอนะครับว่าก่อนเราจะเข้าซื้อเนี่ยเราจะเป็นนักเทรดเนี่ยคือเราการเข้าซื้อเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแบบเหมือนซื้อหวยนะครับ เพราะฉะนั้นคือ พวกนี้เราต้องคำนวณและลงทุนให้ถูกต้องเนาะเราพอเราคำนวณถูกต้องนะครับ เรารู้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ดีที่สุดของเรา เราอย่าไปมองแค่เวฝั่งบวกอย่างเดียวว่าเราเข้ามาในตลาดนี้เราจะต้องยืนอยู่ตรงบวกเสมอนะครับ คือมันเป็นไปไม่ได้พี่บอกเลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปซื้อณจุดหนึ่งแล้วคุณจะอยู่เวฝั่งบวกตลอดนะครับ คนที่เก่งที่สุดเขาก็ยังมีติดลบนะ แต่คราวนี้ในช่วงที่ติดลบนะครับ เราจะจัดการพอร์ตยังไงทำให้พอร์ตเนี่ย เติบโตในอนาคตได้นะครับ คราวนี้มันอยู่ที่วิธีการจัดการวิธีมองภาพในอนาคต เงินที่เข้าซื้อจะต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้น ไม่ใช่เงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มันเป็นช่องทางที่สองในการทำมาหากินหรือไม่นะครับ มีคนถามพี่มาเหมือนกันนะครับ มันเป็นช่องทางนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ พี่บอกเลยว่าพี่ก็เป็นสายเทรดเนาะ เพราะฉะนั้นคือพี่มันก็เป็นช่องทางทำมาหากินพี่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ ช่วยให้พี่เอ่อมีเงินใช้ในชีวิตประจำวันนะ เราก็ไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราก็ เอ่อถ้าเราเทรดมาได้เนี่ยแล้วเราจัดการพอร์ตดี พอร์ตเติบโตขยายไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ในอนาคตน้องก็สามารถมีเงินสำรองสำหรับชีวิตในอนาคตได้นะครับ ตอนนี้คืออย่างที่พี่เคยพูดในหลาย ๆ คลิปเลยว่าคนแบบหวั่นใจเรื่องเฟดนะครับ เฟดแบบจะออกในส่วนของดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย มันพี่บอกแล้วว่าตลาดบิตคอยไม่ได้ขึ้นอ้างอิงกับเฟดนะครับ ถ้าน้องไปดูคลิปพี่ย้อนหลังเนาะ มันไม่ได้ถูกอ้างอิงกับเฟดใดๆเลยนะครับ เพราะว่าตลาด Bitcoin มันไม่มีเรื่องของดอกเบี้ยจากแบงก์มาจัดการตรงนี้เนาะ แบงก์ไม่ได้มาปล่อยกู้ เรามีแต่ Decentralized ของเรานะครับ แล้วก็ DeFi ระบบ DeFi ของเราที่เป็น government ต่างๆ ในการ เอ่อ เขาเรียกอะไร จ่ายปันส่วนให้สำหรับคนที่ลงทุนนะครับ มันอยู่ใน เอ่อ ในระบบนิเวศของมันเองนะมันมันจะไม่อ้างอิงกับเฟดนะครับสำหรับแบบว่าเงินต่างชาติเนี่ยที่เขาลงทุนกันแบบสมมุติกองทุนต่างๆ ที่เขาแบบว่ากู้มามาลงทุนจากแบงก์อะไรเงี้ยเนาะหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะคราวนี้เขาเอ่อถ้าเกิดเขามีปัญหาประสบปัญหาช่วงที่มันตกร่วงลงลงมานะครับเขาก็จะให้แบงก์เนี่ยหรือ เอ่อที่ เขาเรียกอะไรที่รองรับนั้นๆนะครับมามามาชำระตรงนั้นให้นะครับหรือหรือเป็นการกู้ล่วงหน้านะครับให้เพื่อให้ให้ไอตัวที่เขาลงทุนไปเนี่ยหรือกองทุนที่เขาจัดการไปเนี่ยมันเติบโตไปในอนาคตได้เขาจะไม่ติดลบเหมือนรายเล็กๆนะครับถ้าเป็นรายเล็กๆเนี่ยจะไม่สามารถกู้มาเพื่อปิดโปะปิดไอ้ส่วนที่เสียหายได้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นพวกกองทุนต่างๆที่เขาไปลงทุนเนี่ยเขาไปขอแบงก์มาเพื่อโปะปิดส่วนที่มันเสียหายครับเพื่อในอนาคตเขาเติบโตเขารอได้นะครับแต่เราเนี่ยรายเล็กๆรายกลางๆเนี่ยเรารอไม่ได้นะครับ <laughs> เราเรารีบร้อนนะบางคนเนี่ยเอ่อเข้ามาเทรดกับพี่นะรีบร้อนนะครับก็คือแบบพี่มีแบบชั่วโมงเดียวได้ไหมอะไรเงี้ยสองชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยคือพี่ต้องบอกเลยนะ ถ้ามันทำแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงถามว่ามีไหมพี่มีนะครับแต่มันไม่ได้มีตลอดนะนึกสภาพออกไหมครับคือมันไม่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ตลอดถ้ามันทำแบบนั้นได้ตลอดเนี่ย ทุกคนเนี่ยเข้ามากับพี่แล้วก็คงแบบว่าโอ้สบายไปแล้วนะเราต้องมีวิสัยทัศน์เนอะระยะกลางระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นคือการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่เทรดแบบสั้นๆแบบคุณเข้ามาแค่หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนคุณจะรวยเป็นร้อยล้านหรือรวยเป็นระดับหลายล้านนะครับคุณต้องมีการวางแผนในอนาคตน้องๆจะเห็นว่าหลายคนนะที่อยู่ในส่วนของเอ่อสอนหรือแนะนำหรืออะไรต่างๆนะเขาจะบอกว่าเหรียญนี้นะครับถือไว้ในอนาคตระยะยาวนะเขาจะทำสามารถรวยได้เลยนะเขาอาจจะมีเป็นแบบหลายร้อยล้านเป็นหนึ่งล้านเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้คือวิธีการจัดการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเราจัดพอร์ตไม่เป็นเนาะเอ่อทางพี่ทางพี่นะก็จะมีวิธีการจัดพอร์ตให้นะครับก็คือเข้ามาเนี่ยเราจะดูแลเรื่องพอร์ตจัดการพอร์ตให้ภายในปีนี้นะพี่เพิ่งเริ่มนะครับในปีนี้เราจัดการเรื่องของพอร์ตให้นะครับก็ดูว่าน้องพอร์ตน้องเป็นยังไงแต่ไม่ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับเงินของน้องนะไม่ได้ให้น้องโอนมาโอนเงินมาให้พี่นะครับไม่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 เกี่ยวกันนะเพราะฉะนั้น วิธีการจัดพอร์ตจะทำให้เราเติบโตได้เร็วครับ แล้วก็เติบโตได้ง่ายขึ้น เราก็มีวิธีคิด มีวิสัยทัศน์ มีจิตวิทยาการเทรดนะ เพื่อให้เราสามารถคงอยู่ในตลาดนี้ได้ระยะยาวนะครับ มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นงาน ลำดับที่สอง เป็นงานแบบงานเสริมธุรกิจเสริมของคุณหรือเปล่านะ ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราถูกไหม แต่ตลาดเนี้ย ถ้าเราดูในในส่วนของต่างชาติเนี่ยเราจะรู้เลยว่า คนที่เป็นรายใหญ่คนที่ดังระดับโลกหรือเอ่อที่มีตำแหน่งหน้าที่นะครับระดับโลกเนี่ยเขาเข้ามาหมดแล้วนะเราจะเป็นคนที่ส่วนน้อยหรือเปล่าที่เข้ามาช้ากว่าคนอื่นนะครับเราตลาดเนี้ยมันยังเปิดให้เราเปิดกว้างให้เรานะถึงแม้มันจะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มีวิธีการจัดการนะในกลุ่มที่มีวิธีการจัดการให้นะครับแล้วก็มีคำแนะนำให้ทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีวิธีการจัดการหรือไม่นะครับ อย่างเช่นเนี่ยอันนี้นะครับพี่เปิดให้ดูนะในสยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับเราจะเห็นว่าวุฒิสภาเห็นไหมของสหรัฐนะครับ เข้าซื้อช้อนซื้อ Bitcoin นะครับ คือ คนที่เขาเห็นอนาคตเขารู้ว่าอนาคตอ่ะมันถูกปิดกั้นไม่ได้แล้วนะครับเขาก็จะเข้าดำเนินการและจัดการตรงนั้น ส่วนเราเนี่ยเอ่อถ้าเรา แค่มองแต่ไม่ลงทุน น้องก็จะไม่มีวันเติบโตไม่ว่าน้องจะทำกิจการใดๆทั้งสิ้นหรือจะทำขายสินค้าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราไม่เริ่มการลงทุนเลยถ้าเราไม่เริ่มนะครับไม่เริ่มเลยนะครับไม่ว่าคุณคุณจะเริ่มด้วยเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่เริ่มไม่เหยียบเท้าก้ามเอ่อ ก้าวข้ามไปนะครับน้องก็จะไม่ไม่สามารถเติบโตได้เนาะในอนาคตนะเราจะไปหันมองเพื่อนแล้วบอกว่าโอ้เพื่อนเป็นอย่างนี้เพื่อนไปไกลแล้วก็เพราะว่าเรามัวแต่มองนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้คิดถึงว่าอนาคตเราจะทำอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะในช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆนะถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถ ดูในส่วนของ ติดต่อพี่ได้ทางคอร์สเนาะก็เปิดรับอยู่นะครับก็อาจจะตอบช้านิดนึงแอดมินเขาแบบว่ามีคนติดต่อมาเยอะนะครับ คราวนี้พี่ขอแนะนำก่อนปิดท้ายเนาะว่าเกี่ยวกับช่องพี่แล้วกันนะครับว่าตอนนี้ช่องพี่นะก็อย่างที่บอกนะครับมีช่องหลักนะครับที่เป็น Money Fast นะครับแล้วก็เป็นช่องเอ่อที่เป็น Channel ก็คือสอนเทรดนะครับแล้วก็แนะนำการลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์เหรียญสายกาวนะก็จะเป็น Crypto Coffee นะครับเปิดร้านเอ่อง่ายๆซึ่ง Crypto Coffee เนี่ยในอนาคตเนี่ยพี่อาจจะมีเรื่องของเอ่อไป outdoor นะครับแล้วก็ไปร้านกาแฟร้านกาแฟแล้วก็แนะนำในส่วนของข้อมูลให้ให้ฟังเนาะอาจจะเป็น outdoor บ้างนะครับไม่ใช่ indoor อย่างนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราเห็นหน้าค่าตาแล้วก็เป็น full full option นะก็น้องจะเห็น พื้นที่ทำงานของพี่เนาะในการ ให้ข้อมูลนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับแล้วก็ฝากน้องๆลองเอ่อดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็รบกวนติดตาม Subscribe ด้วยนะถ้าเกิดใครเข้ามานะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้แบบว่าติดตามคลิปพี่ได้เนาะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถติดต่อทาง ไลน์ ได้นะครับมี ไลน์ นะสายเทรดนะครับ Money Fast สองพันยี่สิบ นะครับแอดได้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับแล้วก็ส่วนของ Crypto Coffee นะครับถ้าน้องๆแบบว่าอยากจะอุดหนุนในส่วนของเอ่อเรียกอะไรค่ากาแฟให้ทีมงานพี่เนาะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ จ่ายทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ